วิธีเก็บส้มเช้ง ชาวสวนจะทำการคัดส้มที่แก่พร้อมตัดทีละลูก ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญในการดูว่าส้มแก่หรือไม่แก่ และต้องตัดขั้วส้มหรือกิ่งที่ติดมาให้หมดนะคะ เพราะถ้าเราตัดไม่หมด กิ่งจะทิ่มผลส้มทำให้เกิดแผลเน่าเสียค่ะ กรรไกรที่ใช้ตัดก็ต้องคมนิดนึงนะคะ ถ้าสังเกตให้ดีในสวนของเราจะมีกับดักแมลงวันทอง ซึ่งเป็นศัตรูทำลายผลส้มของเรา และ เจ้าตัวนี้คือกับดักผีเสื้อค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการลำเลียงผลส้มเข้าสู่โรงคัด เพื่อทำการแยกไซส์และคัดเกรดส้มเช้ง เกรดของส้มเช้งมีอยู่ 2 เกรดนะคะ คัดพิเศษและคะเกรดนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำไปบรรจุลงกล่องพร้อมส่งถึงมือลูกค้าค่ะ